เดี๋ยวทำแบบตอนนั้นทำเป็นกระดุมกระดิ่งมาแบบไม่รู้ไม่ชี้นะ โอ้เดี๋ยวเล่นตรงนี้มาเฮ้ยเร็วๆเดี๋ยวเอ็มไม่เต็มก่อน หนึ่งสองสามลุย
มาถึงค่าที่ ให้ไปซ่อม2 ปีเสร็จยัง
ยังไม่เสร็จเลย
ทำไมยังไม่
เดี๋ยวเอาไหมเอาไหม อีลาอย่างหัวเราะเออ ทำคือธรรมชาตินะทำแบบอีลาเล่นทำแบบอีลาเล่นตุ๊กตาน่ะ เดี๋ยวลุงยี่ซูมไปได้ ปึ๊บ
ซ่อมไหนล่ะทำไม
โอเค หนึ่งสองสามเร็วเดินเข้ามา เร็วกว่าไหน
แย่
เร็วเดี๋ยวคนมาตัดผมจะไม่เร็ว เดินเข้ามาเลย ค่อยๆเดินช้าๆเดินทำมันอย่ามองกล้องเลยเดินมองไปทางอื่น เออมองไปทางอื่นทำเป็นมองฝ่ามองหมอกเลยนะหนึ่งสองสาม
อีกาน้ำร้อน อะไรนะ อีกาน้ำร้อนนะ
อีกาน้ำร้อน นี่แหละทุกคนนี่โอ้เอากระติกน้ำร้อนมาซ่อมตั้งนานไม่เสร็จหรือยัง
มันคืออะไร
เรามาเอากระติกน้ำร้อนดีกว่าอะไรประมาณนี้นะเอา หนึ่งสองสาม
กระติกน้ำร้อนที่เราไอ้ซ่อมเสร็จยัง
มันไม่ธรรมชาติเลยอย่างเงี้ย อีกเทสหนึ่งอีกเทสหนึ่งอีกเทสหนึ่ง ทำแบบธรรมชาตินะ ทำให้น่ารักหนึ่งไปเลย หนึ่งสองสาม
อ้าวของข้าที่ให้ไปซ่อมอ่ะ2 ปีเสียยัง
ยังไม่เสร็จเลย โอ้เสร็จแล้ว แต่ มันเหลือแค่หน่อยเดียวเองนะ
โอ้ย ตั้ง2 ปีไปซ่อมอะไรที
โอ้โหเราไปไหนตั้ง2 ปี
ไปต่างเรียนต่างประเทศมา
โอ้โหดูคิ้วเนี่ยคิ้วนี่มันเล็กลงนะเนี่ยไปสักมาใหม่แล้วเนี่ย
ใช่
<laughs>